แล้วหลังจากที่ติดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับหกชั่วโมงผ่านไปนะครับ ข้าวตอนนี้ก็ยังอุ่นอยู่นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมก็จากที่ผมทำคลิปกระติกเก็บความเย็นไปนะครับผมก็จะมีผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ถามว่าแล้วมันจะเก็บความร้อนได้ไหม อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้าวร้อนๆอย่างเงี้ยจะเก็บได้ไหม วันนี้ Daddy's Tips ก็จะมาแนะนำวิธีการปรับปรุงกระติกอันนี้ให้สามารถที่จะเก็บข้าวเหนียวร้อนๆอาหารร้อนได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ จากกระติกดั้งเดิมของเรานะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราห่อบับเบิ้ลด้านในนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นมาห่อฟอยล์ด้านในแทน โอเค เราห่อด้านในด้วยฟอยล์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านในนะครับ ผมแนะนำให้เราใช้นี่จะเป็นแผ่นปูตู้กับข้าวนะครับผมที่ด้านหนึ่งเป็นอลูมิเนียม ด้านหนึ่งจะเป็นโฟมนะครับผมซื้อได้ตามร้าน หกสิบ บาททั่วไป เราก็จะตัดแผ่นนี้เอามาบุข้างในกระติกนะครับผมคราวนี้เราจะบุด้านใน เราก็ต้องตัดวงกลมที่อยู่ข้างในก่อน เราก็จะได้วงกลมขอบนอกมานะครับ แต่เราอยากได้ขอบใน เดี๋ยวเรามาหาจุดศูนย์กลางมันก่อนนะครับ ให้เราลากเส้นผ่านเส้นขอบของวงกลมอย่างนี้นะครับผมกำหนดไว้ แปด นิ้ว จุดกึ่งกลางของเส้น แปด นิ้วคือ สี่ นิ้ว แล้วผมก็ลากอีกเส้นหนึ่ง แปด นิ้วเท่ากันก่อน แล้วก็อีกเส้นหนึ่งข้างบน แปด นิ้วเท่ากัน แล้วก็จะได้เส้น แปด นิ้ว แปด นิ้ว แปด นิ้ว เราใช้ไม้ฉากก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย เราใช้ เอ สี่ ธรรมดาให้มันฉากตรงกึ่งกลางของแต่ละเส้นนะครับผม พอฉากแล้วเราก็ลากเส้นนะครับ จุดที่ตัดกันตรงกลางคือจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ แล้วก็จะเอาวงเวียนมากลางให้มันเท่ากับความหนาของขอบนะครับ จิ้มตรงเส้นรอบวงเสร็จแล้วก็ขีดเข้ามาตรงนี้นะครับ กลางวงเวียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็วัดจากจุดศูนย์กลาง แล้วก็กลางให้มันเท่ากับจุดที่เราตัดเอาไว้ตะกี้ อันนี้เราก็จะได้เส้นขอบแล้วนะครับ แผ่นของที่รองกับข้าวนะครับ เราก็ต้องรู้ว่ากว้างแล้วก็ยาวเท่าไหร่ มันถึงจะพอดีกับข้างในนะครับ ด้านกว้างของแผ่นฟอยล์มันก็จะเท่ากับเส้นรอบวงของวงใน เราจะรู้ได้ไง ให้เราวัดรัศมีมันก่อนนะครับ รัศมีเท่ากับ สิบเอ็ด เซน เราจำสูตรวงกลมได้ใช่ไหมฮะ เส้นรอบวงสูตรก็คือ สอง พาย อาร์ แล้วก็แทนค่า สอง คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณรัศมี สิบเอ็ด เซนติเมตร สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หกสิบเก้าจุดแปด เซนติเมตร ความกว้างที่เราต้องตัดคือ หกสิบเก้าจุดแปด ส่วนความสูงนะครับผม ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ พอเราได้สูตรแล้วเดี๋ยวเราจะตัดวงกลมข้างในออกมานะครับผม แล้วก็เก็บเอาไว้ดูนะครับผม ต่อไปเราก็จะเอาแผ่นรองตู้กับข้าวมาตัดแล้วนะครับ แล้วก็ลากเส้นตามที่เราวัดไว้ตะกี้เลยนะครับผม นี่คือแผ่นที่เราจะบุผนังนะครับ นี่ก็จะเป็นแผ่นที่เราบุก้น แล้วเราก็จะบุเข้าไปข้างในนะครับ แนะนำใช้เทปกาวสองหน้าแบบบางนะครับผม ติดไล่ขอบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็แปะเข้าไปโลด มันก็จะไปบุก้นข้างล่างพอดีนะครับ เราแกะเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาเข้าไปติด ประมาณนี้นะครับ พยายามติดให้เรียบที่สุดแล้วเราค่อยแกะตรงชั้นนี้ติดลงไป แล้วหลังจากที่ติดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เรามาประกอบส่วนกระติกกันก่อนนะครับ ก็โฟมใส่เข้าไปเหมือนเดิม เอาถังข้างในที่เราอัปเกรดไว้แล้วนะครับ เอามาใส่เข้าไป กระติกเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำฝากันครับผม โฟมงานฝีมือนะครับนี่ก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราตัดโฟมมาจากกล่องเก็บความเย็นเก่า มันก็จะได้โฟมที่มันแน่นกว่า แล้วเราก็ติดฟอยล์ไปด้านหนึ่ง แล้วก็จะเอามาใส่แทนข้างใน โดยที่เอาด้านฟอยล์เนี่ยหันเข้า แล้วก็ปิดครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะติดแผ่นรองตู้กับข้าวเราลงไปนะครับ ก็จะใช้กระดาษอันเดิมที่เราทำตะกี้ ถ้าเกิดว่าอยากให้กำลังใจผมทำได้ง่ายๆครับ แค่กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็ติดลงไป เราได้ฝาแล้วนะครับ เวลาที่เราปิดลงไปเนี่ย ตรงฝามันก็จะเข้าไปประกบข้างล่างพอดี ข้างในของเราก็จะห่อด้วยอลูมิเนียมแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ นี่เป็นกระติกแบบซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ กับกระติกอันนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไป ข้าวเนี่ยมันเป็นของร้อน ไม่ว่าจะเป็นกระติกอย่างนี้หรือดีกว่านี้ หรือว่าเราบุแล้วเนี่ย เราควรจะต้องใส่ถุงร้อนเข้าไปก่อนนะครับ เราก็จะตักข้าวเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิข้าวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศานะครับ ผมเอาถุงพลาสติกคลุมหน่อย แล้วก็ปิดเอาไว้นะครับ ใส่ปริมาณข้าวลงไปเท่าๆกันนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบสอง กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูว่าอันไหนมันจะเก็บความร้อนได้ดีกว่ากันนะครับผม เดี๋ยวอีกสัก หก ชั่วโมงเรามาดูกันครับผม พอดีหาถุงเล็กไม่ได้เจอแต่ถุงใหญ่ครับหกชั่วโมงผ่านไปนะครับ เรากลับมาดูกันครับว่าระหว่างที่ยังไม่ได้อัปเกรดกับอย่างที่เราอัปเกรดไป มันจะมีความแตกต่างกันประมาณไหน เรามาดูของที่ไม่ได้อัปเกรดนะครับ เป็นยังไง จากตอนแรกมันอยู่ที่ แปดสิบ ผ่านไป หก ชั่วโมง มันเหลืออยู่ สี่สิบหกจุดหก องศา ลดลงมาประมาณ สามสิบสาม องศา ข้าวอุ่นๆนิดหน่อยนะครับ เรามาดูตัวที่เราอัปเกรดกันนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปด นะครับผมแสดงว่ามันเก็บอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีข้าวตอนนี้ก็ยังอุ่นอยู่นะครับก็ไหนๆเดี๋ยวเราจะปิดเอาไว้อีกสักสองชั่วโมงนะครับรวมเป็นแปดชั่วโมง กลับมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากผ่านไปอีกสองชั่วโมงนะครับรวมเป็นแปดชั่วโมงอุณหภูมิเริ่มแรกอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด นะครับจากกระติกที่เรายังไม่ได้อัปเกรดนะครับผมอุณหภูมิมันอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า อุณหภูมิมันเกือบเท่าอุณหภูมิข้างนอกแล้วนะครับผมกระติกที่อัปเกรดอุณหภูมิยังอยู่ที่ สี่สิบแปด เลยนะครับผม ก็มีแถมท้ายนิดนึงนะครับผมสำหรับอาหารร้อนอย่างอื่นที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ให้เราเอาผ้าขนหนูวางรองก้นนะครับเอาอาหารร้อนที่อยู่ในกล่องที่ปิดมิดชิดใส่เข้าไปตรงกลางเราเอาผ้าขนหนูอีกผืนหนึ่งโปะเอาไว้ข้างบนแล้วเราก็ปิดฝาเราก็สามารถที่จะแพ็คอาหารร้อนไปปิกนิกได้แล้วครับวิ่งไป สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยยังร้อนอยู่แน่นอนครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับทิปดีๆกับ Daddy Tip ครับสวัสดีครับ